5. บรรพกษัตริย์ชาวพุทธโบราณผู้สร้างชาติสร้างแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่นซืบต่อมาจนเป็นอนาณาจักรไทยในปัจจุบัน 1. พ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราชผู้มีส่วนสำคัญในการปลดแอกสุขโขทัยจากอำนาจขอมสู่การสถาปนารัฐสุขโขทยัยที่จเจริญรุ่งเรืองแห่งพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทอย่างมั่นคงในอนาคต 2. พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดกริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรขอมผู้เผยแพร่ศิลปะและพระพุทธศาสนาได้อย่างกว้างไกลจนสุดขอบภูมิภาคพระโพธิสัตว์อีกหนึ่งภาคแห่งพระอวโลกิเตศวนผู้แผ่อำนาจบารมีกษัตริย์ผู้ทรงดับทุกเข็นให้แก่ประชาชนตลอดสิ้นรัชกาล 3. พระเจ้าจันทรพานุกษัตริย์แห่งตามพอลิงผู้ประกาศอิสรภาพจากศรีวิชัยโจระ ขยายอาณาเขตได้อย่างกว้างขวางจะหลดแหลมมาลาย,ยูตลอดจนถึงเกาะลังกาผู้ที่อัญเชิญพระพุทธสีหิงมาจากลังกาทวีปและเป็นผู้กำเนิดลัทธิลังกาวงในนครรีธรรมราชทรงปฏิสังขรณ์และทำานุบำรุงพระบรมธาตุเมืองคอนหลังสวรรคตได้สถิตเป็นพระโพธิสัตว์คือองค์จตุคามรามเทพ 4. พระยามังรายกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งแดนเหนือผู้สามารถต้านทานกองทัพมองโกและสามารถรวบรวม เมืองฮริพุนชัยและหัวเมืองน้อยใหญ่ตนสถาปนาเป็นอนาณาจักรล้านนาที่รุ่งเรืองทั้งพระพุทธศาสนาและอรารยธรรมที่สืบต่อมาจนถึงปัจจุบันและ 5. พระนางจามเทวีราชินีนักรบปฐมมกษัตริย์แห่งเมืองหริพุนชัยผู้มากด้วยพระบารมีจากพระราชินิดาเจ้ากรุงละโวได้ผ่าไพรพลขึ้นไปก่อร่างสร้างอาณาจักรที่ล่มสลายตามคำเชิญของฤาษีให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองทั้งยังประดิษฐานพระพุทธศาสนาให้อย่งรากลึกจากฮริพุนชัยส่งต่อสู่ล้านนากษัตริย์ทุกพระองค์ก็ยังสืบต่อพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงสืบไป